วันนี้ค่ะกติพาทุกคนมาลองสั่งสุกี้ตี๋น้อยแบบ delivery ดูค่ะ วันนี้เราสั่งมาในราคา 537 บาท ซึ่งเป็นเซตเนื้อแล้วเราก็เพิ่มเป็นลูกชิ้นชีส แล้วก็เป็นเนื้อสูตรพิเศษเป็นแบบออสเตรเลียเพิ่มมานะคะ ซึ่งต้องบอกทุกคนเลยค่ะว่าถ้าทานคนเดียวเนี่ยไม่แนะนำให้สั่งแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเยอะมากเพราะของที่เขาให้เนี่ยมีทั้งผัก แล้วก็มีลูกชิ้นรวมไปถึงมีเนื้อในเซตที่ให้มาอยู่แล้วแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าลูกชิ้นชีสเนี่ยคือเขาให้มาเยอะแบบจุกๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชื่นชอบการทานเนื้อนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำมากๆเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปในหม้อ จากนั้นใส่ลูกชิ้นที่เขาให้มาตามไปค่ะ ตามด้วยเห็ดค่ะ และข้าวโพดน้อย รวมไปถึงหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ จัดวางให้สวยงามนะคะ จากนั้นเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เราเป็นคนที่ชอบทานพริกเยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยใส่พริกลงไปเยอะหน่อยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มเนี่ยเขาก็ให้มา 1 ขวดนะคะสำหรับคนที่ทานสำหรับทาน 1 คนเท่านั้นนะคะ ระหว่างทานเราก็เอาเนื้อไปเอาน้องเนี่ยไปลอยน้ำแบบนี้ แล้วก็มาจิ้ม ซึ่งต้องบอกเลยว่ารสชาตินะคะ ค่อนข้างจะคล้ายแบบ original ทานที่ร้านมากๆ เพียงแค่ติดแค่บรรยากาศเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารสชาติของเขาเนี่ยก็ยังคงอร่อย แล้วก็สุดปังไม่ไหวเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะคะ เขาก็จะให้เนื้อแบบที่เป็นเนื้อปกติของเขาอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยสั่งเป็นเนื้อออสเตรเลียมา ซึ่งเนื้อออสเตรเลียเนี่ยจะมีความเป็นแบบความเป็นชิ้นเป็นอันกว่า แล้วก็จะติดมันมากกว่า ซึ่งสำหรับเนื้อที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีมาก เราก็เลยเทลงไปเลยค่ะ เทแบบนี้เลยค่ะ ให้มันจุใจหน่อยสำหรับใครที่ลองทานนะคะ สั่งได้ที่ foodpanda แล้วก็ LINE MAN แล้วค่ะ ตอนนี้จ้า